หนูจะทำอะไรคะ
หนูว่าหา หนูว่าให้น้องอยู่ อันเดียวหนูว่าอยู่ อันเดียวเป็นน้อง
เดี๋ยวคุณย่ามาคุณย่าก็ตกใจ
ไม่หรอก
หืม
ไม่หรอก ได้
อืมคุณย่าก็ตกใจ ค่ะ อ๋อหนูเจออ๋อรถหลุดออกมาแล้ว ใส่รถไว้ เข็นไปไหนน้องออกมาถอยหลังออกมา
ยังยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
<laughs>
ยังไม่เสร็จ
แล้วคุณย่าก็ตกใจ หนูจะเอาไปไหนคะ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
หนูจะเอาไปไหนคะ
ไม่มันเราไม่ช่องเลย
ก็ขยับมาสิ
อยากเลยไหม
ขยับขยับมามันจะได้ตรงกันดันออกมา ดันมา ไม่ใช่ดันจากฝั่งนู้นมา
เหรอ
เออดันจากฝั่งนู้นมา ดันมาหาแม่ดันมาหาแม่อ่าโอเคตรงแล้ว ดันให้มันตรงสิ ไม่ใช่ อ่ะปล่อยปล่อย อ่ะไปดันมาให้ตรงดันตรงๆนะ หนึ่งดันตรงๆดันเข้าไปหนึ่งสอง สามโอเคสนิทแล้วค่ะ ไม่มีช่องแล้ว โอเคยัง
เอาอีก
แล้วแต่หนูหนูจะขยับได้เดี๋ยวมันหนักนะคะ ฮะ